ชั้นเจ็ดเลย
ลุงพล
สูงนั่นแหละยิ่งสูงยิ่งสบาย
ลุงพล เลี้ยงกาแฟป๋าหน่อยเนี่ยกาแฟกินข้าวยังไม่ได้กินกาแฟเลย
เอ้ากูเด็กกำลังกำลังย่างหมูอยู่ เนี่ยเขากำลังทำย่างหมูอยู่ใครทำนุบอก กาแฟเรามีไหมกาแฟ
ก็เดินไปเดินมา
กาแฟ
เพิ่งไม่ได้เพิ่งไปออฟเดี๋ยวจะทำนี้
กาแฟทีพีเรามีบอกมีชงไหม ของพ่อฟื้นหมดไหมของลุงจิมอ่ะของลุงจิมเหลือป่ะกาแฟทีพี
เลี้ยงไทยบ้าน
ชงกาแฟให้ป้าชิมหน่อย
นี่หยกกินนะ
เมื่อกี้นี่ก็กินข้าวแล้วยังไม่ได้
เอาสองซอง
กินน้อยเอา
เอาทีพีแหละทีพีคอฟฟี่กาแฟผม
เนี่ยกาแฟลุงพลนะคะ
ลองชิมดูเผื่อติดใจ
ติดใจแล้วก็กลับมาซื้อนะ
ติดใจกลับมาซื้ออีกต้องขับรถมาซื้อนะ ขับรถมาซื้อเลย
กินแล้วก็ นะคะส่งไป
เนาะ ไม่ดีนะ
ลุงพลนะคะ
เน้นๆเลย
ต้นนึงเหรอข้างนึงเหรอใส่ขับกลับข้างอ่ะนะ
เป็นสี
ไม่รู้ว่าใครฉีดสี
เจ้าของบ้านแน่เลย
ดีใจไหม ดีใจไหมเจอลูกน้องเก่าอ่ะ
ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟืนเดอร์นะครับก็ ติดฝา
ไม่เหมือน
นะครับด้านบนนะครับด้านบนกันศาสตร์นะครับติดฝากันศาสตร์ด้านบนนะครับ
แต่หล่อน้อยลงแค่นั้นเอง หล่อน้อยลง ฮะ ยาอะไร ยาแก้ปวดเหรออยู่ไหนเนาะยาแก้ปวดเนาะ ทุกวันนี้ก็ถือศีลห้าแล้ว ทุกวันนี้ถือศีลห้าแล้วครับ อวัยวะก็ไม่เอา ครับ ถือศีลห้าเลิกทุกอย่าง
เอาไว้
ครับ แต่ไม่มีอะไร กิน กินครับ
ฟังเลยค่ะ
เจ้า เจ้าเจ้าก็ไปดูใน
มันระวัง
ช่วยนะออเดอร์มาก็ทำ
เราละตัวยาง
ลกไปด้วย
ในก็ในนะไม่ได้ดอก พี่เพชรสวัสดีค่ะ
เพื่อนร่วม
เรามีแต่จะเอาเพิ่ม
ได้ยินเป่าอยู่นั่งอยู่
อันนี้ลูกพี่เก่า
พี่เก่า
พี่เก่า
ก็เลยมาให้ ลูกพี่ใจ
ขาใหญ่เลยเนี่ย
ใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเลย
ขับรถไม่ต้องห่วงเลยขับรถ
คนไหนคนนี้บ่ลุง
คนนี้บ่ปลาชิน
โอ้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ลุงเพชร
เจอกัน
อันนี้ลูกลูกพี่ของลุงพลสมัยทำงานอยู่ที่กทม
พีเอฟ
ขับรถ พนักงานขับรถแต่เป็นลูกพี่
ส่งของ
ลุงพล
อ่ะเหยียบแล้วเจ้าเหยียบแล้วนะ
ปูดอน
นี่เปลือกอะไร
โอ้เราตาดีก็ข่อยเลย
เออโอ้ยคุณลุงขับรถทีหนึ่งโอ้โห
ป๋าเขาขับรถกลางคืนเดียวนะ
ตา โอ้โหยังยอมเลยอ่ะ
เหมือนเดิมไหมป๋า
เออ
กลางคืนเดียวเนาะ
อยู่อยู่กะเช้า
ควงกะไหมคุณเช้าได้ควงไหม
อยู่กลางวันต้มทีทีต้มทีที
กองไม่ไหว เขาไม่อยู่กลางวันแล้ว
นายโพธิก็ขอของดีกับป๋าก็ได้
ของดีเยอะ มาจากสุพรรณ
มี
อยู่สุพรรณบุรีนะคะ
มีมีเมียหลายคนแต่เมียจับไม่ได้ที
อยู่สุพรรณบุรีนะคะนิสัยดีนะคะ
ผมเป็นลูกศิษย์เถอะ
คืออะไรมีอะไรก็แต่มีจับไม่ได้สักที
เอาเอาหวีมาเนี่ย
มันจะจับได้เพราะว่าลุงนี่แหละ
เอาหวีมาเนี่ย
กลับไปนี่ตายแน่ป๋า
เอาหวีมาแน่ผู้ใดอยู่ข้างใน
เจ้า
คนเผาแล้ว
เจ้า
เผาเรียบร้อยเลยทีนี้กลับไปนี่เรียบร้อยแล้ว
จริงแกมีเมียหลายคน
อ๋อค่ะ
ดูหน้าดูหน้าพูดจริงเลย
โอ้ เขาเบิ่งคลิปพอแห้งแล้วเขาเบิ่งคลิป
เผากันแล้วตอนนี้
เขาเบิ่งคลิป
เอาแล้ว
เผาแล้วนะฮะ
ป๋าระวังให้ดีนะกลับไปนี่
อืม
ต้องขับรถแล้วกลับไปไปเคลียร์ไปเคลียร์กับเมียที่บ้านก่อน
ก็เป็นคนที่มีเมียหลายคนแต่เมียจะไม่ได้ทีทีเนาะ
อืมเอาเลย
บ้านอะไรหลัง
งานนี้
น่าฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะ
งานนี้เป็นเรื่องแล้วงานนี้กลับไปนี่เป็นเรื่องแน่ รอรอฟังข่าว
เขาไม่เป็นลูกศิษย์หรอกเขามีแต่ขอของดีเลย
อยากจะ
วันนี้นะคะ
เดียวนะ
ตอนนี้ก็กินข้าวเที่ยงแล้วก็มานี่ก็มาขอกินกาแฟกับลุงพลแล้ว
ผมให้นะนะผมให้ เมฆไปต้มกาแฟให้อยู่
กำลัง
ต้มยัง
ทำเขากำลัง
กำลังทำอยู่ค่ะคุณ
ต้มน้ำอยู่ค่ะค่ะค่ะ
อีกสัก ไม่ถึงห้านาทีเดินไปก็ได้กินแล้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอกินข้าวเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งกลับนะ
โอเคลุง เจ้าก็ลงมาสิมาทักทายกับป๋าหน่อย
ผมทักทายอยู่ป่านนี้ที่จะได้
เดี๋ยวก็
เรียกอยู่เนาะ
เดี๋ยวก็ตกล่างนั่งห้างหรอก
ทำไม่เสร็จนะ
แขกมาเยี่ยมเราใกล้จะเสร็จแล้ว
แขกแขก วี ไอ พี นะคะ ระดับลูกพี่นะคะ ลูกพี่ลุงพล
พี่เก่ามาเยี่ยมมายาม
ตอนนี้ก็ลูกพี่ก็ได้มาอยู่กลางเวรแล้ว เพราะว่าลูกพี่อยู่กลางคืนนานแล้วสายตาไม่ค่อยจะดีนะคะ
อ๋อก็เลยได้มีโอกาสได้มากลางเวน
ค่ะ
มีเมียหลายคนอย่างนั้นแหละ
เอาแล้ว
เอาแล้วกลับไป
งานเข้า กลับไปดิ
โทรตาม
เรียกกันยาว
ลุงพลเมียเพิ่นโทรตามอยู่เด้นายเอ้ยเมียเพิ่นโทรตามอยู่ เออเพิ่นเพิ่นได้ยินเสียงเอ้ยว่าเพิ่นว่าแม่นผู้ใดเว้าอยู่ข้างทางหันว่าซั่นบัดนี้อันอันฟ้าสิ้นเพิ่นละว่าว่าเมียไอ้เพชรว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าเมียไอ้เพชรว่าซั่นอืม
จะไปไหนไปหาลุงพลป้าแตนว่านี่แหละ
มันบอกไหนมันดังนะขนาด
เขาฝากความคิดถึงอยู่นะลุงพลเลย
ความคิดถึงมาถึงลุงพลป้าแตนนะครับ
เขาบอกว่า
ป้
ลุงพลคนนั้นน่ะเหรอเออนั่นแหละคนนั้นแหละเดี๋ยวว่า
เก่งเนาะ
แฟนป้าแตนนั่นเหรอเออ คนตัวใหญ่ๆอ้วนๆหน่อยๆนั่นนะเออนั่นแหละว่าอืม คุยโทรศัพท์
เรือมองใดอยู่วันนี้ข้างข้างในบ่เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวบ่
ถึงลุงพลป้าแตนครับ
งานบ่
แตน
ข้างใน
ป่า
มาดบอร์ดข้างใน
ไม่น่าเชื่อ
คนเดียว แล้วเข้าเราคืองามไปให้
เขาเรางามได้ลุงเอ้ยปีนี้ข่อยกินน้ำเจ้าในเด้อเขางามหลาย
โอ้จะงามเลย
งามก็งามบัวมันก็ไข่กว่าหน้าเอ้ยอยู่ได้เนี่ยหน้าเอ้ยละแดงกันแห้งมิตรหยาแม่นาย
เข้านาลุงพลงาม
เออดำแล้วก็บ่เบิ่งมันเนาะ
เอ้า สร้างว่าแถบบ้านนี่
ดำแล้ว
ดำแล้วก็บ่เบิ่งตัวก็มาเที่ยวไปเที่ยวมามาเบิ่งอยู่ทางผีเนาะเออ
น้ำตลอด
ดำแล้วก็ไปนั่งท้องโคตรท้องแข็งอยู่
อ่ะ
หาตัวก็บ่พอ
ปีปีสิมาเนี่ยจังใดก็ขอกินน้ำในเด้อลุงเด้อ
เอ
เออ
จะได้กินเบิดหั่นล่ะ
เออ
ขนาดป้าทินยังขับรถมาถึงนี่มาขอข้าวมั้งเนี่ย
นั่นเราถือแค่บาทนี้
เข้าไฟด้วย
ได้ได้ข้าวเจ้าให้ประมาณสี่ห้าโลนั่นแหละนะ
บ้านใครใครมีกาแฟไหมอะ
อืม
เพราะว่าแม่ย่าที่นครพนมก็เตรียมข้าวเจ้าให้
ไม่ได้เอามาเลย
ชงอยู่
ลงมาด้วย
ในรถมีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ
จะจะมียืมยืมก่อนกล่องนึง
เก่ากันนะครับ
น่าจะไม่ถึงกล่องลุงถ้าเป็นซองนะพอได้ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ
อยู่ไกลนะครับป่าชินก็มานะมาหาลุงพลนะครับมาเพื่อนเก่ากันนะ
ยังจำได้นะป่านะ
นะคะข้าวลุงพลงามงาม
ดูข่าวผมบ้างเปล่า
โน่นยิ่งต้นสูงนะคะ
ร้องไห้ไหมร้องไห้ไหม
แต่คนพี่น้องเลยเออคอยจะตั้งอกตั้งใจมาเกี่ยวเขาวซอยแล้วเนี่ยแหละ
ใจไม่น่าเลย มาชาตินี้ไม่น่าจะต้องมาเจออย่างนี้เลย
ลุงเนาะเนาะคุณพ่อเนาะเขาเรางามอีหลีเนาะ
งามแล้วปีนี้
ช่วยคนมาก็เยอะป่าเลยเจอเรื่องพวกนี้มัน
มันท่วมหญ้าแล้ว
จ้า
จุกเลย
หญ้ามันท่วมหมดแล้วมันได้แล้วเขา
จ้า
ทำงานกับ ก็มาก็ต้องหลายปีแล้ว